สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดแกงบักอึหรือว่าสิเอิ้นว่าอ่อมบักอึก็ได้เนาะพี่น้อง ก่อนอื่นหมดข้อยก็สิเอาข้าวสารมาใส่หม้อคั่วให้มันเป็นข้าวเบื่อเหลืองก่อนเนาะ แล้วก็สิเอามาตำเพื่อที่สิเอาไปใส่อ่อมนั่นเอง ข้อยก็สิตำไปจักคราวพี่น้อง ตำข้าวเบื่อนี่เราต้องตำตอนร้อนร้อนเนาะ มันจึงสิมุ่น ถ้าหากว่าเพิ่นเย็นน่ะมันสิแข็งแล้วก็สิบ่ สิบ่ละเอียดว่าซี้ซะ สิบ่แหลกเนาะ หลังจากนั้นข้อยก็สิมาควัดใส่ถ้วย แล้วก็เอากระเทียม เอาหมากพริกกระเทียมข้อยก็สิบ่ปอกเปลือกเนาะทุกคน เพราะว่าสิหอมต่างกัน ข้อยก็สิมาตำหมากพริกก็สิใส่ประมาณสองสามหน่วยนี่แหละ ใส่หลายก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าลูกยังน้อยเนาะ กินเผ็ดบ่ได้ ก็เลยสิมาใส่ส่ำพอดีพอดี อีกอย่างบักอึถ้าหากว่าเราเฮ็ดเผ็ดหลายมันก็สิบ่แซ่บ หลังจากนั้นข้อยก็สิเอาหมู หมูก็บ่มีกระดูกเด้อพี่น้อง ก็เลยสิเอาเป็นชิ้นสดนี่แหละพี่น้องอ่อมใส่ ข้อยก็สิมาซอยเป็นตอนเนาะ หมูนี่ก็มันเป็นหมูแบบว่าไปซื้อตลาดมันสิถูกหมูพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็มันสิออกแบบหยาบหยาบจักหน่อยเนาะ ก็เลยว่าสิเอามาเฮ็ดอ่อม ถ้าหากว่าปิ้งกินมันก็หยาบแรงทุกคน ก็มาซอยซอยซอยส่ำพอดีนี่แหละ ถ้าว่าผู้ใดมักแบบใดก็ซอยตามแบบนั้น หลังจากนั้นก็สิมาเติมถ่านก่อน ถ่านเบิดแล้วพี่น้อง มาเติมถ่านแล้วก็เอาซี้นใส่หม้อแล้วก็ตั้งเลยเนาะทุกคน เอากระเทียมใส่แล้วก็สิเอาน้ำใส่เนาะทุกคน ถ้าหากว่าเราคั่วที่ว่าผู้ใดมักน้ำมันนะก็คั่วใส่น้ำมันก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่ใส่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ออกเอง ก็เลยมาใส่น้ำแทน เดี๋ยวข้อยก็สิคนจักคราวเนาะให้มันสุก แล้วก็สิเอาข้าวเบื่อเหลืองหั้นใส่เนาะ แล้วก็คั่วไปนำเลย อ่า ถ้าหากว่าผู้ใดบ่อยากคั่วข้าวเบื่อเหลืองใส่ตอนนี้ก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเราเอาน้ำใส่ก่อนแล้วก็ให้น้ำฟดแล้วเอาข้าวเบื่อเหลืองใส่ก็ได้ แต่ว่าข้อยมักที่ว่าสิเอาข้าวเบื่อเหลืองใส่เลย พอดีน้ำฟดข้อยก็เลยว่าเอาข้าวเบื่อลงเลยทุกคน แล้วก็สิโคเลโคเลโคเลให้ข้าวเบื่อมันแตกออกแต่หมู่เนาะ ให้เพิ่นแตกบ่ให้เพิ่นจับก้อนกัน ข้อยก็สิโคเลโคเลให้เพิ่นละเอียด แล้วให้มีกลิ่นหอมออกมาจักหน่อย หอมข้าวเบื่อ หอม อ่า หมู หอมกระเทียมอิหยังออกมาจักหน่อย แล้วก็สิเอาน้ำใส่เนาะทุกคน หลังจากนั้นมันหอมแล้วข้อยก็เอาน้ำใส่ ก็สิใส่ส่ำพอดีเนาะ สิใส่บ่หลายทุกคน เพราะว่าถ้าหากว่าเราใส่หลายมันสิเป็นแกงบักอึน้ำ แบบว่าน้ำใสเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดแบบแข้นๆจักหน่อย หลังจากที่ใส่น้ำแล้วข้อยก็สิมาปรุงใส่แป้งนัว ใส่ปลาแดก แล้วก็ใส่เกลือเนาะ แล้วก็ต้มไว้ แล้วก็สิมาซอยหมากอึ หมากอึก็สิมาฝานเปลือกเพิ่นออก หมากอึก็ยังบ่หลายดอกพี่น้อง หมากอึที่ว่าใส่แกงหน่อไม้มื้อวานมื้อซืนนี่มันเหลือเนาะ ก็เลยว่าเอามาแกงใส่หมูเลยซะ เพราะว่า ฝนตกน้ำท่วมแล้วก็บ่ได้ออกไปทางนอกเนาะ รถก็ออกบ่ได้ ไปทางก็เปื้อน เพราะว่าทางเพิ่นเฮ็ดใหม่แหน่ มันก็มื่นก็เจือก ซอยหมากอึแล้วแล้วเด้อทุกคน ซอยหมากอึแล้วเนาะ แล้วก็ต้มน้ำ หมูก็สุกแล้ว ข้อยก็เลยเอาหมากอึลงหม้อเลยพี่น้อง เอาหมากอึลงหม้อแล้วก็สิโคเล่โคเล่เนาะให้มันสุก สุกแล้วข้อยก็สิเก็บผักอีตู่น่ะใส่เนาะ ก่อนที่จะปรุงให้มันหอม เสร็จสิ้นพี่น้อง มาเด้อกินแกงหมากอึนำกัน